นู่น ทะเลาะกัน มีการทะเลาะกันอีก กาดำ โอ้ ออกไปทางโน้นนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ทางโน้น ทางโน้น โน้น เตรียมหน้าเข้าฝั่ง ตั้งหน้าเข้ามาแล้ว โอ้ ดิ้นแรงมาก ดำน้ำปูบบูบบูบ โอ้ นู่นเห็นแต่หัวโผล่มา โอ้ เป็นร่มไม้ค่ะตรงนี้ เงียบไปแล้วเสียงนกเงียบไปแล้วค่ะ ใต้ร่มไม้ <laughs> มีนกร้องด้วย เสียงนก เสียงนกเงียบไปแล้วค่ะ นู่นนะคะ นู่น เรียงกันมา นั่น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  <laughs> ไหนทางไหนทางไหน มองเห็นอยู่ นู่นน่ะ ตัวลายลายอ่ะ โอ้ ตัวลายก็มา ตัวลายตัวขาวตัว เอามากาดำ อยู่ใต้ไม้นะคะ โอ้ โอ้ เสียงอะไรปุ๊กปุ๊ก โอ้ดูค่ะ ดูนะดูนะ นี่นะคะ โอ้ย กลุ่มใหญ่เลย โอ้เสียงดิ้นโอ้ยกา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  กา เสียงกา โอ้ดูนั่นอยู่นอกฝั่ง โอ้ นอกฝั่งเห็นแต่หนวดค่ะเต็มเลย ภาพมืด น้ำก็ไม่นิ่งค่ะมองดูน้ำ เพราะว่าปลาขึ้นมาเยอะ น้ำก็จะเป็นยุบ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  โอ้ยเป็นสะท้อนสะท้อนเป็น ตัวนี้ ยาวมากเลยค่ะ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยค่ะ ยาวมากเลยค่ะ นู่นน่ะนู่น ลอดใต้ไม้ไปแล้ว โอ้ <laughs> นู่นน่ะหาง ปลาตัวนี้ นี่นี่โอ้ หางยาวเกิน อาร์ตโทรศัพท์ เพิ่งเปิดนะเนี่ย เอาเข้าไปใต้ไม้ค่ะ พามาดูพามาชมนะคะ พามาดูพามาชมปลาค่ะ นะ ว่าเยอะว่าเขาเข้าฝั่งมาไหม และตัวไหนจะใหญ่ตัวไหนจะเล็ก พามาชมค่ะ คุณยายพามาชมปลาค่ะ แต่ละวันก็มาดูว่า ตัวนั้นใหญ่ไหม ตัวนี้ใหญ่ไหม อย่างเงี้ย <laughs> สาระไม่มีนะคะ พามาชมค่ะ จะบรรยายว่า อายุเขากี่ปี เขากินอาหารอะไร อย่างนี้ไม่มีนะคะ มาเดินบึงค่ะ แล้วก็มาเห็นปลา แล้วก็เก็บภาพเอาไว้ค่ะ พามาชมว่าปลาที่นี่เยอะแล้วก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ บางทีก็เห็นนก บางทีก็เห็นตัวเงินตัวทองอย่างเงี้ย เดินรอบๆบึงค่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ อยู่ลึกเลยค่ะ วาบวาบวาบเลยค่ะนั่น นู่นนะคะ นู่น โอ้ โอ้ กาน้ำมาละ ทางโน้นจะมีกาน้ำนะคะ แล้วก็นกขาวก็จะวนเวียนเขาอีกค่ะ นั่น ถ้ากาน้ำมา นกขาว ก็จะวิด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 มา ไม่ค่อยถูกกัน นะ เขาจะโผล่ตรงไหน นั่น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  นะ โผล่มาแล้ว กาน้ำค่ะ <coughs> ไม่ถูกกับนกขาว อ๋ออ๋ออ๋อนั่นนะคะนู่นน่ะ ดำผุดดำผุดดำโผล่มาแล้วค่ะ โอ้ เสียงกา นั่นนั่นนั่นนกขาว นกขาว นกขาวเตรียมที่จะไปกวนเขา เอา นั่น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 บินขึ้นแล้ว ถ้าบินขึ้นนะ ปลาใหญ่ไล่นะคะ แบบนั้นนะ ปลาใหญ่จะงับนะคะ นู่น ปลาใหญ่ นั่นนั่นนั่น <laughs> นู่นน่ะ ลงทางโน้นแล้วค่ะ โอ้ วันนี้ดูค่ะ เรือเต็มเลยค่ะนี่ โอ้โห วันนี้คุณยายจะเก็บภาพด้านฝั่งทางนี้ให้ดูอีก โอ้โห เรือใบออกเยอะเลยค่ะ ซูมไปทางโน้นนะ ปลาก็ยัง โอ้ปลาก็ยังดิ้นอยู่นะคะแต่ว่าดู ชมทางนี้ก่อนค่ะ โน่นนะ นั่งมุมนี้ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะไปนั่งอีกมุม ภาพวันนี้ไม่มีแสงแดดมัวมัว มืดมืดมัวมัว นู่นน่ะเรือพายด้วยมีเรือพายด้วย แล้วมีเรือใบด้วย โอ้ยยังตามกันอยู่ค่ะกาน้ำกับนกขาว นั่นนั่นยังนั่นนั่นนั่น ยังตามแกล้งเขาอยู่ โอ้มืดตรงนั้นมืดจัง ไหนนะ <laughs> กาน้ำนี่นี่นี่มาแล้วค่ะมาแล้วนี่นี่ นกขาวนกขาวโฉบอยู่นี่นี่นี่ นี่ นั่นนั่นนกขาวเอา นกขาวไปไหนล่ะ นกขาวกำลังไล่วนบินวนอยู่ค่ะ นี่ โอ้ มีอะไรกวนเขาเขาไปแล้วค่ะนู่น นู่น ไปนู่นแล้ว ดูเรือใบก่อนค่ะ เรือใบเรือพายเรือพายเรือใบ ออกเยอะเลยวันนี้ ออกทุกเรือทุกลำเลย สวยงามมากเลยอะ ภาพโซนนี้ไม่ชัดเนาะเดี๋ยวไปนั่งโซนอื่น แสงไม่ดี ตรงนั้นก็จะมีกระแตตัวเล็กๆเอากระโดดไปแล้วค่ะ เออ เบอร์ <laughs> ภาพเบลอๆเนาะ ไกลมากนะคะนน ยายซูมไปมองเห็นแต่ไม่ซูมมองไม่เห็นเห็นไหม ไกลจริงๆค่ะ เอ้า นก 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 เดี๋ยวนะ คุณยายจะซูมไปแล้วทีนี้ซูมไปแล้ว อึ๊บ <laughs> เห็นแล้ว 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 เดี๋ยวซูมอีกทีสิ <laughs> นู่น นกก็ประสานเสียงกัน ถ้าไม่มีเสียงรถ เสียงก่อสร้างเนาะ เป็นธรรมชาติมากนะคะ ตอนนี้ก็จะก่อสร้างเยอะ โอ้ ปลาใหญ่ดิ้นนะ ทุกรอบทุกด้านทุกมุม นู่นนะเรือพายค่ะ เรือพายก็มา เรือใบด้วย แต่ถ้าคุณยายเดินไปหาทางโซนเรือ ก็จะใกล้นะ แต่คุณยาย ไม่พูดถึงว่าใกล้ เก็บภาพง่าย แต่ว่าคุณยายกว่าจะเดินไปถึงนะคะ ไกล ที่คุณยายไม่ซูมนั่นแหละ ไกลมากมองไม่เห็นด้วยแหละ เป็นธรรมชาติ มาก ถ้าไม่มีเสียง ก่อสร้าง บังเอิญนะเขาก่อสร้าง คุณยายยังไม่ได้เก็บภาพเลยว่า เขาทำอะไรก่อสร้างอะไร นู่นเลย ต้นไม้นู่นก็จะเป็นอีกบึงนั่นตรงนั้นจะเป็นเกาะยาว <laughs> เสียงดังจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ปุงเล่งปุงเล่ง <laughs> ปรับภาพเข้ามา ปรับภาพเข้ามา โน่นเห็นริบหรี่ริบหรี่ นกก็บิน ไม่รู้จะบินไปไหนกันนู่นน่ะ เยอะๆนะคะ บางทีคุณยายก็ลืมปิด เสียงก็จะดังมาก อื้อหือ โอ้ โอ้ปลาตะเพียนค่ะปลาตะเพียน กระโดดขึ้น นู่น โอ้ <laughs> ปลาเล่นน้ำปลาเล่นน้ำนู่นค่ะ โอ้ มากลุ่มใหญ่ถ้ามาแบบนี้ ปลาใหญ่มาหาปลาตะเพียนค่ะถ้าเขาหนีแบบนี้ โอ้โหทางโน้นก็มี ทางโน้นก็มี โอ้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  เงียบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นรอบปลาใหญ่มานะคะถ้าปลาตะเพียนกระโดดหนีแบบนี้นะ ปลาใหญ่ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วทีนี้ นู่นน่ะดูเรือใบปึ๊บ นู่นนะคะ ดูเรือใบก่อน ก่อนจะจบคลิป เรือใบเรือพาย ลำเล็กๆสีส้มสีอะไรนะใส่เสื้อชูชีพนะ ที่มองไปเห็นนะคะ ทำไมไม่มาทางนี้เนาะทำไมอยู่ไกลจัง ทำไมเขาไม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนู่นนะเป็นกลุ่มเลยค่ะนู่นนะ อยู่ไกลจัง <laughs> ถ้าเดินย้อนกลับไปอีก ไกลมากค่ะโอ้ปลาค่ะปลา เสียงปลากระโดดน้ำ อยู่ใกล้ๆคุณยายค่ะเสียงปลา โอเคนะคะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ค่ะ ดูเรือใบดูปลา ดูนก กาดำไปด้วยค่ะ ทั้งกาดำทั้งนก นะไม่เห็นแหละโน่นเห็นลิบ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  ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พามาชมภาพบรรยากาศพามาชมป่า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ ปลาก็อยากดิ้นเนาะ เต็มเลย นู่น นู่นน่ะ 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 นู่นน่ะค่ะ <laughs> ปลาก็อยากโชว์